สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยยามมื้อเช้าเด้อครับทุกท่านครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับผม สระน้ำครับผมต้น มะพร้าวครับ บรรยากาศทางหน้าก็จะเป็นป่าอ้อยไหลใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แต่ก่อนอู๋นำไชยก็ มาขึ้นกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับแต่น้อยๆพุ่นครับ มาขนอ้อยขึ้นรถครับตะกี้ก็เฮ็ดหยังบ่ค่อยได้แล้วครับผู้น้อย ครับพวมใหญ่มากก็ได้ไปเรียนไกลจากบ้านครับท่านผู้ชมก็บ่ค่อยได้ช่วยปานใดเด้อครับ ช่วยแต่ยามเกี่ยวข้าวเอาข้าวขึ้นเล้าเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่แหละครับ อยู่บ้าน นำเพิ่นครับ อู๋นำไชยก็ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมก็มาตามแนวทางตัวเลขของแอดเส้นหมี่ครับ แอดเส้นหมี่นี่เพิ่นก็มีแนวทางมาให้เป็นหลักสิบล่างเด้อครับท่านผู้ชม หลักสิบล่างแอดเส้นหมี่ครับ FC ใจดีเมื่อคืนเพิ่นก็ส่งมาให้อู๋นำไชยครับ อู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณ FC ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขมาให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณแอดเส้นหมี่ครับที่ มีข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผม ก็เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยเด้อครับเพื่อเป็น สุขๆมันๆนำกันครับงวดต่องวดครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ อู๋นำไชยก็ตามเป็นครั้งแรกนะครับของแอดเส้นหมี่ครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม งวดก่อนเพิ่นกะเดินดีครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยก็บ่ได้เอา ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเพราะว่า แม่ FC ใจดีเพิ่นก็บ่ให้โซ่ฉบับเก่าเนาะครับเพราะว่าบ่ได้ตามครับท่านผู้ชม เอางวดนี้แหละครับถ้าเข้างวดหน้าอู๋นำไชยจังสิโซ่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ แต่ท่านผู้ชมก็ว่างวดว่าหันคือบ่ตามครับ ก็ซ้อมๆเบิ่งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ตาม เซียนแต่ละสำนักไปก่อนครับงวดว่าหันครับเอางวดนี้ เพิ่นเข้าครับผมเลยมาตามให้ท่านผู้ชมครับ เอามาเบิ่งงวด 16 เมษายน 2568ได้ครับผม เป็นหลักสิบล่างครับ เลขจะมาแนวทางแบบใดก็ต้องเบิ่งนำกันครับแต่อู๋นำไชยเบิ่งอยู่นี่ก็ ตรงกับหลักสิบล่างส.สนามบินน้ำครับ ในนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับแต่ว่าของ แอดเซนมี10ล่างเพิ่นมี3ตัวครับ มี3ตัวครับ ส.สนามบินน้ำก็จะมี5ตัวท่านผู้ชมจะส้นกันอยู่2ตัวครับกับแอดเซนมีครับ นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเป็นแนวทางตัวเลือกในวันที่ 16 เมษายน 68 ครับ นี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมที่ เข้ามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยครับ ผมก็สิแก้ไขปรับปรุงครับ ท่านผู้ชมบอกสอนหม้องใดก็ติมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ได้ครับผมบ่ได้ว่าหยังเลยครับท่านผู้ชม ผมพร้อมพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยอมรับฟังคำบอกคำสอนท่านผู้ชมหรือว่าเซียน ต่างๆเนาะครับผมจะเอามาปรับปรุง เฮ็ดให้มันดีไปข้างหน้าได้ครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมทางช่องทุกท่าน ลำๆเรื่อยๆนำกันครับแต่ละงวดแต่ละงวดไปเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาเดี๋ยวผมจะเอาแอดเซนมีกับส.สนามบินน้ำหลักสิบล่างมาเทียบให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน ไปพร้อมๆกันเนาะครับ เดี๋ยวรอหลักร้อยส.สนามบินน้ำด้วยครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็สิบล่างหน่วยล่างของส.สนามบินน้ำ มาแล้วครับ เหลือหลักร้อยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเนาะครับ ไปเบิ่งทาง แอดเซนมีก่อนเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเบิ่ง ส.สนามบินน้ำครับ นี่ครับท่านผู้ชม แอดเส้นหมี่ครับผม 16 เมษายน 2568 ครับ หลัก10ล่างด้วยครับท่านผู้ชม หลัก10ล่างเพิ่นกะ801ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับกะ มีแค่นี้ครับมี3ตัวครับพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาท่านผู้ชมมักแคปหน้าจอเอาได้เลยครับเห็นกันชัดบ่ครับท่านผู้ชม ครับแป๊บหนึ่งนะครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับ นี่แหละครับแอดเส้นหมี่ครับผม10ล่างครับ801ครับ อาจจะเว้านานนิดนึงนะครับท่านผู้ชมให้ครบ8นาทีเนาะครับ เห็นท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าอู๋นำไชยเว้านานพูดบ่อยนะครับ บ่ถือใจจังใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อครับผมนี่แหละครับผมจะ ให้มันฮอด8นาทีเนาะครับจังจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้ครับผม นี่แหละครับ แอดเส้นหมี่ครับผม10ล่างเนาะครับตรงกับส.สนามบินน้ำครับ เดี๋ยวเอาส.สนามบินน้ำให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ นี่ครับส.สนามบินน้ำจะมี5ตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับ ส่วนกัน8 1ครับผม8กับ1ครับส้นกันครับ หลัก10ล่างเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแอดเซนมีกับส.สนามบินน้ำครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะเอา สองสำนักนี้จับใส่กันก็ได้ครับ มักแบบใดก็จัดเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับเดี๋ยวถ้ามี หลัก10ล่างมาอีกเนาะครับส้นกัน นี่ครับส้นกัน2สำนักแล้วครับเดี๋ยวถ้า มีเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับ ยังบ่ทันฮอดวันที่ 16 อีกโดนอยู่ครับผม เดี๋ยวจะตามไปท่านผู้ชมเด้อครับ ถ้ามาแบบชนกัน เดี๋ยวผมจะสรุปแบบหลักสิบล่างชนกันแบบนี้เนาะครับ เอานี่ครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม ก็เป็นแนวทางตัวเลือกเนาะครับ ในวันที่ 16 ให้ท่านผู้ชมครับ แล้วแต่มักเด้อครับท่านผู้ชม จะเอาจับในนี่ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาเลขเด่นเลขเด็ดของท่านผู้ชมมาจับกับสองสำนักนี้ก็ได้ครับ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังครับผม นี่แหละครับ แต่ต้องติดในนี้ครับ ค่อยจะดีครับผม นี่แหละครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน บ่มั่นใจกะเบาๆครับท่านผู้ชม เบิ่งพอเบิ่งๆก่อนก็ได้ครับ สำหรับแอดเส้นหมี่มาเป็นงวดแรกนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะบ่เคยรู้จักเนาะครับ หรือว่าก็ท่านผู้ชมลางท่านก็รู้จักมาก่อนนะครับผม ถ้าบ่ค่อยมั่นใจก็ทดสอบเบิ่งก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอา ส.สนามบินน้ำกับแอดเส้นหมี่ครับ ชนกัน 8 กับ 1 ครับผม นี่แหละครับ ท่านผู้ชมจะแคปหน้าจอเอาแบบนี้บ่ครับท่านผู้ชม เป็นคู่กันจั่งซี้บ่ครับ มักแบบนี้ เอาแคป ท่านผู้ชมอาจจะมักแบบคู่ก็แคปหน้าจอได้เลยครับ นี่แหละครับ ถ้าท่านผู้ชมแคปบ่ทันก็กดสต็อปก่อนก็ได้ครับ นี่แหละครับ เอา คันมักแบบเดี่ยว ผมก็สิจัดให้แบบเดี่ยวครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แอดเส้นหมี่ครับผม 10 ล่าง 0 นี่ครับ ขออภัยท่านผู้ชม 801 ครับ นี่แหละครับ 8 ขึ้นก่อนครับท่านผู้ชม เอา สามตัวเบาๆครับท่านผู้ชม หลังจากลง ส.สนามบินน้ำหลักหน่วยล่างครับ งวดนี้เพิ่นเน้น 1 กับ 4 ครับ หลักหน่วยครับ นี่นะครับ เอา สำหรับท้ายคลิปนี้ครับท่านผู้ชม ผมกะขอบคุณ FC ใจดีครับ ที่ส่งแนวทางตัวเลขแอดเส้นหมี่มาให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณแอดเส้นหมี่ด้วยครับ ที่กรุณาเมตตานำแนวทางข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผม กะอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อครับ มั่นหมานนำกันครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 ครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ